สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูผิง Salinee chot ครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salineechot.com นะคะวันนี้ผิงจะมาแบ่งปันนะคะ เทคนิคการทำภาพตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ คู่รักที่เพิ่งเปิดตัวกันไปหมาดๆเนาะเทคนิคจะง่ายดายขนาดไหน เดี๋ยวเรามาฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวคุณไปดาวน์โหลดไฟล์กันมาก่อนที่เว็บไซต์ Salineechot.com นะคะ เข้าไปที่ EP325 เลย แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์มาเลย เมื่อดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะคะ ก็จะมีไฟล์ประมาณนี้นะคะ ที่เราจะใช้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ต้องการอยากจะทำพระนางคู่นี้ คุณก็ไปเอารูปของตัวเอง หรือเอารูปดาราคนอื่นที่คุณต้องการทำมาได้เลยนะคะ แล้วก็ผิงตัดภาพมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านใดตัดภาพไม่เป็นมาเรียนคลิปนี้นะคะ คุณไปหาได้เลยในช่อง YouTube Salinee chot นะคะผิงมีสอนอยู่นะคะ สอนค่อนข้างเยอะนะ หลายร้อยคลิปแล้วไปหาดูกันเอาเอง แต่ถ้านักเรียนที่แวะเข้ามานะคะ ที่โรงเรียนกับผิงอยู่แล้วนะคะ ที่คอร์สชื่อว่า Top Class เนาะไม่ต้องไปหานะคะ เพราะว่าในคอร์สชุดนั้นเนี่ยมีรูปแบบการตัดภาพเยอะมากนะคะ ไปดูจากตรงนั้นได้เลย ศึกษาจากตรงนั้นได้เลยนะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะเริ่มนะ ผิงบอกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าหากว่าคุณอยากให้กำลังใจครูผิง ให้มีกำลังใจในการขับเคลื่อนการทำคลิปวิดีโอแล้วก็สอนแบบนี้ต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะคะ ขอคนละแชร์นะคะ แชร์แบบ Public ด้วยนะคะ แชร์ออกไปได้เลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผิงได้ตั้งใจนะคะ สร้างสรรค์สื่อดีๆแบบนี้มาสอนฟรีๆให้กับทุกคนต่อเนื่องตลอดไปนั่นเองเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ background กันก่อนนะคะ การใส่ background เราก็จะไล่เฉดค่ะ ไปที่วงกลมขวามือนะคะ จากนั้นเข้าไปที่ Gradient นะคะ เมื่อเข้าไปที่ Gradient แล้วนะคะ เดี๋ยวเราคลิกไปตรงนี้อีกทีนึง Gradient อีกทีนึง จากนั้นเนี่ยผิงก็จะปรับเลยก็ได้อะ ตรงด้านซ้ายนะที่เป็นสีดำเนี่ย double click เข้าไปแล้วผิงก็จะเปลี่ยนโค้ดสี เป็นสีนี้เลยนะคะ A41825 คุณพิมพ์ตามนี้เลยนะคะจากนั้นก็กดโอเค ถ้าพิมพ์ตามไม่ทันก็กด stop หรือถ้าคุณรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ถ้าคุณคิดว่าผิงพูดเร็วเกินไป คุณสามารถปรับ speed นะคะ ให้ช้าลง หรือถ้าผิงคิดว่าผิงพูดช้า คุณก็ปรับให้ผิงพูดเร็วได้นะคะ สามารถปรับได้ตามจริตการฟังของแต่ละคนได้เลยนะคะอ่ะเมื่อได้แล้วโค้ดตามนี้ จากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะคะ จากนั้นอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันโปร่งนะคะ เพราะฉะนั้นผิงจะคลิกเข้าไปที่บนตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ 100% มันก็จะได้ไม่โปร่งไงเพราะฉะนั้นถ้าของคุณไม่ได้โปร่ง คุณก็คลิกข้างล่างตรงนี้ได้เลย มันอาจจะเป็นสีอะไรก็ตามแล้วแต่ คุณก็ double click เข้าไปแล้วคุณก็พิมพ์โค้ดสีนี้ไปได้เลยนะคะ ปรับขาวขึ้นไปหน่อย พิมพ์ไปได้เลยนะ E77C84 จากนั้นให้ทุกคนนะคะกดโอเคนะคะ ตามนี้เลยนะ จากนั้นก็กดโอเคอีกทีหนึ่ง และทีนี้เราจะต้องมาเปลี่ยนสไตล์นะคะ การไล่เฉดเนาะ การไล่สีของเขาเนี่ย เราจะให้ไล่กลางออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้นสไตล์เนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็น Radial นะคะ และแน่นอนว่าถ้าเราต้องการให้สีเข้มอยู่ข้างนอก เราก็ต้องกด Reverse เพราะว่ามันสลับกันอยู่เนาะ ประมาณนี้เราก็จะได้ background แล้วเห็นไหมคะ ทีนี้ให้ทุกคนนะคะกดโอเคค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ในการใส่ background นั่นเอง ทีนี้ล็อกเอาไว้เลยค่ะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ เลื่อนไปไหนเวลาเราขยับ layer ตัวอื่นนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาตัวพระนางเข้ามาค่ะ ตัวพระนางเข้ามานะคะ เอามาใส่ก่อนนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าผิงตัดเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เอาตัว เลือดนะคะ drop เข้ามานะคะ ประมาณนี้ ขยายนิดนึง มาวางประมาณนี้ นะคะ ผิงขยายหน่อยๆ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ติ๊กถูกนะคะ จากนั้นนะคะ ดึงมาไว้ข้างหลังของ layer พระนางของเรา จากนั้นให้เลือก layer 02 คลิกขวาและกด Create Clipping Mask นะคะ จากนั้นเนี่ยเราค่อยมาขยับอีกทีนึงนะคะ ขยับให้มันตรงล็อกอะถ้ามันใหญ่ไปเราอาจจะต้องย่อมันนะเนี่ย เจ้าตัวเลือดเนี่ยค่ะ เนี่ยเจ้าตัวเลือดนี่นะ คลิกที่มุม ถ้าใครไม่มีมุมให้คลิกนะคะผิงจะบอก คุณไปติ๊กที่ Auto Select แล้วก็คลิกที่ Show Transform Control คลิกตรงนี้ค่ะ ให้มันเป็นเครื่องหมายถูกนะคะ เท่านั้นเองนะคะ จากนั้นก็คลิกที่มุมภาพตรงนี้นะ แล้วเราก็ค่อยย่อขยับ ย่อนิดนึง แล้วเราก็ปรับให้มันตรงอะประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ให้มันไม่เห็นสีที่แท้จริงของ เลือดที่มันหยดนะคะ จากนั้นเราเลือก layer พระนางตัวนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้ Lasso Tool ค่ะ Lasso Tool เลย แล้วเราก็มาลากนะคะ มาลากเลย มาลากลากลากไป ลากประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เลือก layer 2ให้ดีนะ จากนั้นกด Ctrl J ค่ะ ก็จะออกมาแล้ว แต่ทีนี้เราอาจจะต้องขยายเจ้าตัวนี้ค่ะ เพราะว่ามันไม่เป๊ะเนาะเนี่ยเราจะต้องอาจจะต้องถ้ามันเป็นอย่างนี้มันขยับยาก เราจะต้อง Rasterize Layer นะคะ เจ้าตัว 01 นี้ คลิกขวาแล้วก็ Rasterize Layer นะคะ เวลาคลิกอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่แบบอันใหญ่โตมันปรับยากนะคะ จากนั้นก็คลิกที่มุมภาพแล้วก็ขยายได้เลย มันก็จะพอดี นะคะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ ติ๊กถูกค่ะ แล้วก็อาจจะขยับขึ้นข้างบนหน่อยนึง นี่เรียบร้อย เห็นไหมคะ ง่ายได้ไหม ง่ายมากๆ ทีนี้ก็ใส่อะไรคะ ใส่รูปหัวใจจ้ะนะคะ ดึงมาใส่ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อย คลิปนี้ง่ายไหม รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดมาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็อยากจะมาเรียน Photoshop นะคะ กับครูผิงนะ แล้วก็อาจจะมีทักษะน้อยหรือไม่เคยใช้ Photoshop มาก่อน ครูผิงมีคอร์สชื่อว่า Top Class สอนระดับพื้นฐาน จนถึงระดับสูง เอาเป็นว่าจนคุณเก่งเลยทีเดียว ถ้าหากว่าท่านใดสนใจ ก็สามารถสมัครเรียนหรือดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ เดี๋ยวผิงจะแนบเอาไว้ให้ทุกคน และแน่นอนว่าถ้าหากว่าท่านใดอยากเรียนฟรีแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ และต้องการให้กำลังใจครูผิงได้ทำคลิปนะคะ ตลอดทุกสัปดาห์ทุกวันนะคะ รบกวนช่วยแชร์ กดแชร์เพื่อเป็นการให้กำลังใจให้กับครูผิงนั่นเองนะคะ ก็ฝากเอาไว้กันด้วยแล้วกัน เพื่อครูผิงเองก็จะได้มีกำลังใจนะคะ ในการผลิตสื่อต่อๆไปให้ทุกคนได้เรียนฟรีกันทุกช่องทางนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า และพบกับครูผิง สาริณีchot ค่ะ